ไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิตและเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าเพียงแค่มีภาวะไขมันในเลือดสูง จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายได้จริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะ หากมีไขมันสะสมในเลือดมากเกินไป จะทำให้เลือดหนืดข้นและฝังตัวในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เกิดจากภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือดและส่งผลกระทบต่อระบบประสาททำงานผิดปกติ จะแสดงอาการต่างๆ เช่น ปวดหัว มึนหัว วูบ เวียนหัว ตึงที่คอบ่าไหล่ บ้านหมุน มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง ซึ่งอาการดังกล่าวเป็นสัญญาณอันตรายมากๆ ทำให้หลอดเลือดสมองแตกตีบตันได้ค่ะ ถ้าเป็นแล้วหนักทันที ถ้าโชคดีก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ แต่ส่วนใหญ่จะจบที่อัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตค่ะ วันนี้ปุ๊กมีผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ที่ใส่สารสกัดเข้มข้นถึง เก้า ชนิด เป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากยุโรป เป็นสูตรที่เร่งสลายไขมันได้ไวมากๆค่ะ เพียงแค่ทานและใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆ เท่านั้น อาการไม่ว่าจะเป็นวูบ เวียนหัว บ้านหมุน ปวดหัว ตึงคอบ่าไหล่ มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน หลายเสียงยืนยันที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ บอกเลยค่ะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้มุกมีเคสลูกค้านะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งเป็นเคสลูกค้าตัวจริงเสียงจริง เราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงทั่วประเทศ ทานแล้วอาการดีขึ้นอยากบอกต่อ ไปฟังคำยืนยันจากผู้ใช้จริงไปพร้อมๆกันค่ะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ืม อ๋อ ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คง
มค่ะ
คงจะหายาก เพราะว่าไปรักไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นเลยแหละ
อืมค่ะ แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าเออลอง
ค่ะ
เห็นว่าเออมันมันเหมือนกับ ที่เราเป็น คือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรเราเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นอืม
อ๋อ หมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทาน ใช่ไหมคะ
เราเลยตัดสินใจ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
พอ
ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อืม อาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ
หายเลยเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อื
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
หลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มีใช่
ปกติเลย
มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะ ก็คือหนึ่งกล่องของตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ มีสามสิบเม็ดนะคะหนึ่งแผงเนี่ยจะมีสิบเม็ดประมาณสิบเม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมาห้าปีนะคะสิบเม็ดดีขึ้นเลยชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึงสองกล่องอ่ะเดี๋ยวอ่ะก่อนนะนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน
ค่ะ
เค โอ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
เค โอ เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้วคิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลย
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้า
อืม
ๆ ต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืมเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลย ค่ะแล้วก็
อืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วย วูบด้วย เข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะ ขยายหลอดเลือดให้ สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
หามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่าก่อนทานนะคะ จะมีอาการเวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
เค โอ เนี่ยดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
ดีจริงๆค่ะอืมถึงถึงได้ซื้อมากินค่ะ
อืม คือ ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
อืมค่ะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันทาน
ค่ะ
เค โอ เพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้นเองนะคะอาการนั้นไม่มีอีกแล้ว
ค่ะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะอย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแนทช่วยแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะคะเกี่ยวกับอาการแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์
อือฮึ ตัวช่วยที่แก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงต้องสูตรนี้ เค โอ นะคะ วันนี้ดูได้เลยทุกคนออเดอร์เยอะและปังมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เข้มข้นใส่สารสกัดถึง เก้า ชนิดนะคะ ใครที่ได้เปิดใจลองทานบอกเลยจะกลับมาสั่งเซตใหญ่ทุกคนเลยอะยกตัวอย่างเป็นเซตนี้นะคะ ลูกค้านะอยู่ที่จังหวัดอะไร ลูกค้าอยู่จังหวัดอยู่กาฬสินธุ์นะคะ ทุกคนอันนี้เตรียมจะแพ็คไปส่งเคอรี่ ลูกค้าทดลองทานลูกค้ามีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะ มือเท้าชา ตัวเนี้ยคุณลูกค้าสั่งทดลองทานเป็นเซต เซตหนึ่งเดือนไปก่อนก็คือตัวเนี้ยเซตหนึ่งเดือนลูกค้าดีขึ้น หลังจากที่ทานหนึ่งเดือนแล้วลูกค้าถามว่ามีโปรไหมนะ มีโปรไหมอยากได้สินค้าราคาถูกเพราะสินค้าดีเหลือเกิน อยากซื้อแบบกินนานๆตัวนี้ค่ะทุกคนจะบอกเลยว่าสินค้าของเรานะคะ ยิ่งซื้อเยอะลดเยอะ และเป็นตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดนะคะ อาการเวียนหัวบ้านหมุนตึงที่คอบ่าไหล่มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงเกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูง ก่อตัวหนาขึ้นทำให้ขัดขวางการไหลเวียนของเลือด ตัวนี้จะช่วยสลายไขมันได้ดีที่สุดเลยได้ไว ใครที่ได้ทดลองทานจะบอกเลยว่าอาการดีขึ้นสัมผัสผลลัพธ์ได้แบบน่าทึ่งดีขึ้นไวมากๆนะคะ ใครนะคะที่มีอาการดังกล่าวบอกเลยสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอน กินก่อนก็หายก่อนนะทุกคน ตอนนี้นะคะ สามสิบ บ้านพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะอ่ะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อเราได้เลยนะ หรือนะคะอยากทดลองทานจะมีเซตนี้ที่เซตเห็นผลชัดเจนคือเซตหกสิบ แคปซูลนะทานได้หนึ่งเดือนเต็มจัดโปรโมชั่นลดเหมือนกันทุกคนอ่ะวันนี้นะคะบุ๊กก็ขอตัวไปแพ็คสินค้าแล้วนะคะ ใครมีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อเราได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสินค้าตัวนี้ดีมาก